โรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยอง 4 ก่อตั้งเมื่อวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2507 บนเนื้อที่ 22 ไร่ ตั้งอยู่เลขที่ 753/6 หมู่ที่ 1 ตำบลพนานิคม อำเภอนิคมพัฒนา จังหวัดระยอง ซึ่งโรงเรียนได้เปิดทำการสอนเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2507 ขณะนั้นมีนักเรียนทั้งหมด 55 คน ด้วยการสนับสนุนเป็นอย่างดี ทั้งกำลังกาย กำลังทรัพย์จากชุมชน หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ทำให้โรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยอง 4 มีการพัฒนาเรื่อยมา จนกระทั่งปัจจุบัน ปีการศึกษา 2563 ภายใต้การนำของนางพรสวรรค์สุรพรสถิตกุล ผู้อำนวยการโรงเรียน มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 865 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 41 คน เปิดทำการจัดการเรียนการสอนจำนวน 30 ห้อง แบ่งออกเป็น ระดับประถมวัยจำนวน 6 ห้อง ประถมศึกษาจำนวน 18 ห้อง และระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 6 ห้อง สัญลักษณ์ของโรงเรียน กังหันลม หมายถึงการเปลี่ยนแปลงของกาลเวลาที่ดำเนินไปอย่างเป็นธรรมชาติ บริสุทธิ์ และมีความสมดุลในด้านวัฒนธรรมประเพณี สิ่งแวดล้อมมีความมั่นคง เป็นธรรมในระบบสังคม และการบริหารจัดการวิสัยทัศน์ภายในปีพุทธศักราช 2565 โรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยอง 4 จัดการศึกษาคุณภาพเทียบเคียงมาตรฐานสากล บนพื้นฐานความเป็นไทย ก้าวไกลด้านเทคโนโลยี สร้างครูดีแบบมืออาชีพ ภายใต้การบริหารตามหลักธรรมาภิบาล มารยาทดี มีจิตสาธารณะ อันเป็นอัตลักษณ์ของโรงเรียน ซึ่งเป็นผลดีที่เกิดกับผู้เรียนอันโดดเด่น และตรงกับความต้องการของชุมชน ตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช 2542 และแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2548 ได้กำหนดความมุ่งหมายและหลักการสำคัญในการจัดการศึกษา ให้มีการกำหนดมาตรฐานการศึกษา และการจัดระบบการประกันคุณภาพการศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาทุกระดับ และให้ถือว่าการประกันคุณภาพภายในเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการบริหารจัดการศึกษาที่ต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ในปีการศึกษา 2563 โรงเรียนมีการดำเนินงานด้านการประกันคุณภาพภายใน ดังต่อไปนี้ 1. การกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนได้ศึกษาวิเคราะห์มาตรฐานและตัวบ่งชี้ว่าด้วยการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ตามที่กระทรวงศึกษาธิการประกาศใช้ กำหนดค่าเป้าหมายความสำเร็จของแต่ละมาตรฐาน ตัวบ่งชี้ และประกาศค่าเป้าหมายแต่ละมาตรฐานของแต่ละตัวบ่งชี้ ว่าด้วยการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ให้กลุ่มผู้เกี่ยวข้องทั้งภายในและภายนอกได้รับทราบ มีผลประเมินอยู่ในระดับดีเลิศ 2. การจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษาที่มุ่งคุณภาพตามมาตรฐาน โรงเรียนศึกษาวิเคราะห์สภาพปัญหาและความต้องการจำเป็นของสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ โดยได้ใช้ข้อมูลตามสภาพจริง กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมายด้านต่างๆ โดยมุ่งเน้นที่คุณภาพผู้เรียนที่สะท้อนคุณภาพความสำเร็จอย่างชัดเจน และเป็นรูปธรรม โดยทุกฝ่ายมีส่วนร่วม กำหนดวิธีการดำเนินงานกิจกรรม โครงการที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ให้ครอบคลุมการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การพัฒนาบุคลากร และการบริหารจัดการ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ กำหนดบทบาทอย่างชัดเจน ให้บุคลากรของสถานศึกษา และผู้เรียนร่วมรับผิดชอบ และดำเนินงานตามที่กำหนดไว้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยผู้ปกครอง องค์กร หน่วยงาน ชุมชนและท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วม กำหนดการใช้งบประมาณและทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ ให้สอดคล้องกับกิจกรรม โครงการ เสนอแผนพัฒนาการจัดการศึกษา ต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ความเห็นชอบ จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ที่สอดคล้องแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา กำหนดปฏิทิน การนำแผนปฏิบัติการประจำปี สู่การปฏิบัติที่ชัดเจน พร้อมเสนอแผนปฏิบัติการประจำปี ต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานให้ความเห็นชอบ มีผลประเมินอยู่ในระดับดีเลิศ 3. การดำเนินงานตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนนำแผนปฏิบัติการประจำปีแต่ละปี สู่การปฏิบัติตามกรอบระยะเวลาและกิจกรรมโครงการ โดยผู้รับผิดชอบและผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ และความรับผิดชอบตามที่ได้กำหนดอย่างมีประสิทธิภาพ เกิดประสิทธิผลสูงสุด เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ มีผลประเมินอยู่ในระดับดีเลิศ 4. การจัดให้มีการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา โรงเรียนกำหนดผู้รับผิดชอบในการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา ระดับสถานศึกษา ติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา ทั้งระดับบุคคลและระดับสถานศึกษา อย่างน้อยภาคเรียนละ 1 ครั้ง รายงานและนำผลการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษาไปใช้ประโยชน์ในการปรับปรุงพัฒนา เพื่อเตรียมการและให้ความร่วมมือในการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษาจากหน่วยงานต้นสังกัด มีผลประเมินอยู่ในระดับดีเลิศ 5. การจัดให้มีการประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา มีผลประเมินอยู่ในระดับดีเลิศ โรงเรียนมีคณะกรรมการประเมินคุณภาพภายใน เข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการประเมินคุณภาพภายในของสถานศึกษา ดำเนินการประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา โดยใช้วิธีการและเครื่องมือที่หลากหลายและเหมาะสม ในปีการศึกษา 2562 โรงเรียนมีผลการประเมินภาพรวมระดับปฐมวัย อยู่ในระดับดีเลิศ และระดับการศึกษาอยู่ในระดับดี 6. การจัดทำรายงานประจำปีที่เป็นรายงานประเมินคุณภาพภายใน โรงเรียนสรุปและจัดทำรายงานประจำปีที่เป็นรายงานประเมินคุณภาพภายในของสถานศึกษาที่สะท้อนคุณภาพผู้เรียนและผลสำเร็จของการบริหารจัดการศึกษา การนำเสนอรายงานต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานให้ความเห็นชอบ เผยแพร่รายงานต่อสาธารณชน หน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีผลประเมินอยู่ในระดับดีเลิศ 7. การจัดให้มีการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ให้เกิดขึ้นกับครูและบุคลากรทุกคนในสถานศึกษา และพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ นำผลการประเมินคุณภาพภายในของสถานศึกษา จากการประเมินตนเอง หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไปใช้ประโยชน์ต่อการพัฒนาการบริหาร และการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง เพื่อรับการติดตามประเมินคุณภาพการศึกษา เพื่อนำผลมาปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตามข้อเสนอแนะจากหน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานภายนอก มีผลประเมินอยู่ในระดับดีเลิศ จะเห็นได้ว่า โรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยอง4มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนทั้งด้านสติปัญญา ร่างกาย และจิตใจ ส่งผลให้ผู้เรียนเป็นคนดี เก่ง มีสุข โดยนำเอาระบบการประกันคุณภาพการศึกษา มาบริหารจัดการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ปรากฏเป็นรูปธรรม ส่งผลให้โรงเรียนได้รับความเชื่อและศรัทธาจากผู้ปกครอง จนเป็นที่ยอมรับของชุมชน จากการทุ่มเททั้งแรงกาย แรงใจของบุคลากรในโรงเรียน โรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยอง4จึงเป็นอีกสถาบันการศึกษาแห่งหนึ่ง ที่มุ่งสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพ สู่ชุมชนและสังคมตลอดไป